สวัสดีค่ะ เราพามาชมผลงานของร้านไอราประตูสแตนเลสนะคะ ช่างกำลังนำประตูออกมาให้ลูกค้ารับชมนะคะ ประตูที่โรงงานของเรานะคะ สวยงามมากเลยค่ะ อลูมิเนียมลายไม้นะคะ สีสวยนะคะ มินิมอลนะคะ ลายนี้ โครงสร้างเราจะใช้สแตนเลส304 นะคะ ส่วนตัวลายนะคะ เราจะดีไซน์เป็นอลูมิเนียมค่ะ สวยงามแล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านนะคะ สามารถเลือกแต่ละแบบได้ค่ะ ติดตั้งประตูเรียบร้อยค่ะ ระบบอัตโนมัตินะคะ ติด 2 ตัวค่ะ ประตูเปิดกลาง เลื่อนเก็บทางด้านซ้ายและทางด้านขวาค่ะ มอเตอร์ใช้ 2 ตัวค่ะ มีเซ็นเซอร์กันหนีบนะคะ รางสแตนเลส304 ค่ะ เปิดผ่านมือถือได้ด้วยนะคะ ง่ายสะดวกค่ะ วันนี้นะคะอยู่หน้างานฝนตกนิดหน่อยค่ะ ในวันที่ฝนตกแบบนี้ ระบบไฟฟ้าค่ะทำให้ชีวิตลูกค้าง่ายสะดวกขึ้นมากเลยค่ะ ไม่ต้องลงจากรถเพื่อมาเข็นประตูนะคะ ลูกค้าเพียงแค่ใช้ปลายนิ้วสัมผัสนะคะ ประตูก็เปิดแล้วค่ะ ง่ายสะดวกจริงๆเลยค่ะ ประตูนะคะ สวยงามมากเลยค่ะรายนี้ เดี๋ยวไอราจะมาบอกโครงสร้างเกี่ยวกับประตูอีกรอบนะคะ โครงสร้างสแตนเลส304 ค่ะ เรานำไปทำสีดำนะคะ ส่วนตัวลายลายไม้เรียกว่าอลูมิเนียมลายไม้ค่ะ สีสวยเหมือนไม้จริงๆค่ะ สีนี้จะเป็นสไตล์มินิมอลค่ะ สวยงามมากๆค่ะ เดี๋ยวเราเปิดประตูแค่ครึ่งเดียวพอค่ะ และเราจะพาเข้าไปรับชมด้านในนะคะ เราจะเห็นโครงสร้างนะคะ เป็นสแตนเลสทำสีดำนะคะ นี่ค่ะ เสากันชนนะคะ เสากันล้มเราติดตั้งให้เรียบร้อยค่ะ ประตูชุดนี้มีประตูเล็กในบานนะคะ อยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ สามารถเดินเข้าออกผ่านประตูเล็กได้ค่ะ ชุดติดตั้งของเราเราจะใช้สแตนเลส304 ทั้งหมดนะคะ ลูกรีเวทนะคะ เป็นสแตนเลส304 ค่ะ ล้อเป็นสแตนเลส304 ค่ะ ลูกค้าสบายใจเรื่องสแตนเลส304 ได้เลยค่ะ เรามีใบการันตีให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ ประตูสไตล์มินิมอลนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เราสามารถทำตามแบบที่ลูกค้าต้องการได้ทุกแบบนะคะ นี่ค่ะ ช่องรั้วนะคะ ลายเดียวกับประตูนะคะ เราดีไซน์ได้ทุกแบบนะคะ ฝากผลงานสวยๆ ฝากผลงานที่ดีไว้กับลูกค้าด้วยนะคะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถทักหาแอดมินได้เลยค่ะ ที่เพจไอราประตูสแตนเลสค่ะ หรือโทร 092-999-6099 ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม